สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอบทความวิจัยชื่อเรื่องการจัดการคุณค่าตราสินค้า Swensen's ในบริบทของการตลาดที่ปรับแต่งตามลูกค้าจำนวนมากค่ะ ผู้ประพันธ์คือ ภากรชอบหาญ นภาพร ขันธภา และระพีพรรณ พิระยะกุลค่ะ บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วารสารวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปีที่ 9 ฉบับที่ 2 หน้าที่ 60-69 ค่ะ บทคัดย่อนะคะ การตลาดที่ปรับแต่งตามลูกค้าจำนวนมากเป็นกลยุทธ์การตลาดร่วมสมัยที่ใช้ในปัจจุบัน อันสืบเนื่องมาจากความแตกต่างเชิงพฤติกรรม เชิงอารมณ์ของผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์จึงได้มีการปรับแต่งตามความหลากหลายของผู้บริโภคนั้น ในส่วนของไอศกรีม Swensen's นั้น มีกลยุทธ์อยู่ 3 ปัจจัยอันประกอบไปด้วย 1. การจัดการความร่วมมือกับลูกค้า 2. การปรับแต่งผลิตภัณฑ์ 3. การออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับลูกค้า เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่าตรา Swensen's ค่ะ การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบอิทธิพลต่อคุณค่าตรา Swensen's โดยวิเคราะห์ข้อมูลจำนวน 300 ตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้คือลูกค้าของ Swensen's ในช่วง 18 ปีขึ้นไป ผลการศึกษาพบว่า ปัจจัยการออกแบบผลิตภัณฑ์เหมาะกับลูกค้า มีอิทธิพลเชิงบวกต่อตรา Swensen's สูงสุดคือ 0.518 ซึ่งสูงกว่าการปรับแต่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะสมกับลูกค้า ซึ่งมีน้ำหนักอยู่ที่ 0.214 ค่ะ บทนำนะคะ การสร้างคุณค่าตราสินค้าเป็นเป้าหมายในการทำธุรกิจ ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตผลกำไรในส่วนของลูกค้า คุณค่าตราสินค้าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ซึ่งจะเกิดเป็นความภักดีต่อ ตราสินค้าทั้งในเจตคติและพฤติกรรม การใช้กลยุทธ์แบบเหมาะสมกับตนและกลยุทธ์เหมาะสมกับลูกค้านับเป็นกลยุทธ์เชิงรุก โดยนักการตลาดต้องมีความเข้าใจในตัวอย่างลูกค้าลึกซึ้ง ความต้องการที่แท้จริงในส่วนของธุรกิจประเภทไอศกรีม ก็มีการนำเสนอการตลาดแบบเหมาะสมกับลูกค้ามาใช้ ไม่มีการแต่ จะมีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับลักษณะธุรกิจ ธุรกิจไอศครีมนะคะ แต่ละแบรนด์จะมีการประยุกต์ ต่างกันไปค่ะ ในส่วนของบริษัท Swensen's นั้นนะคะ เป็นประกอบธุรกิจด้านไอศครีม รวมทั้งมีการช่องทางการขายในส่งตรงถึงลูกค้า มีการใช้การตลาดแบบเหมาะสมกับลูกค้าจำนวนมาก ที่มาและความสำคัญค่ะ กลยุทธ์การตอบสนองลูกค้า ตามความต้องการของลูกค้าที่มีจำนวนมากขึ้น ต้องมีการบริหารการผลิต การออกแบบในส่วนต่างๆของสินค้า เพื่อนำไปสู่กระบวนการปรับแต่งผลิตภัณฑ์ เพื่อเหมาะกับลูกค้าแต่ละรายตามความเหมาะสม ทั้งนี้นะคะ ต้องอาศัยการออกแบบส่วนของสินค้า ให้มีส่วนหลักส่วนเสริมให้เหมาะสมค่ะ จากความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาข้างต้นค่ะ ผู้วิจัยเลือกประเด็นการศึกษาในหัวข้อการจัดการตราสินค้า Swensen's ในบริบทของการตลาดที่ปรับแต่งตามลูกค้าจำนวนมาก โดยศึกษาในกรอบบริหารปัจจัยการร่วมมือกับลูกค้า การปรับแต่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะสมกับลูกค้า การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะกับลูกค้า โดยมีปัจจัยพอใจด้านกายภาพและพอใจทางด้านอารมณ์ เป็นปัจจัยขั้นกลางอันนำไปสู่คุณค่าของ Swensen's เพื่อนำการศึกษาไปปรับปรุงปัจจัยการบริหารทางการตลาดให้มีประสิทธิภาพพัฒนาการ จัดการตราสินค้า Swensen's ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของธุรกิจค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาระดับบุพปัจจัย คือการจัดการความร่วมมือกับลูกค้า ปรับแต่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะสมกับลูกค้า และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ให้เหมาะกับลูกค้า รวมทั้งระดับของปัจจัยความพอใจด้านกายภาพ ความพอใจด้านอารมณ์ และคุณค่าตรา Swensen's 2. ศึกษาตัวแบบจัดการตราสินค้า Swensen's ในบริบทของการตลาดที่ปรับแต่งตามลูกค้าจำนวนมาก ต่อไปค่ะ นี่คือกรอบแนวการคิดของวิจัยค่ะ ต่อมาค่ะ คือวิธีการดำเนินงานวิจัยค่ะ การวิจัยเชิงวิเคราะห์เพื่อทดสอบตัวแบบโดยใช้ข้อมูลจากแบบสอบถามของลูกค้า Swensen's จำนวน 300 คน เนื่องจากไม่ทราบขนาดประชากร การกำหนดตัวอย่างที่ยึด เอาไว้เป็นตัวแบบหลักจึงอาศัยค่าขั้นต่ำในการรับประกันได้ ทดสอบการสร้างโครงสร้างโดยใช้หลักการคำนวณขนาดตัวอย่างขั้นต่ำตามรูปภาพด้านขวามือเลยค่ะ โดย J คือตัวแปรประจักษ์และ K คือจำนวน Latent Variable ผลการคำนวณได้ขนาดตัวอย่างคือ N ขั้นต่ำตัวอย่าง งานวิจัยนี้จะใช้ขนาดตัวอย่าง 300 หน่วย โดยใช้แผนการสุ่ม โดยตัวอย่างแบบแผนสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์คือแบบสอบถาม ที่สร้างจากการทบทวนวรรณกรรมและใช้มาตรฐานวัดแบบ 5 ระดับ ผ่านการตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาตามเกณฑ์และทดสอบความเที่ยงตรงเชิงมาตรฐาน ครอนบาคแอลฟาที่ค่าตั้งแต่ 0.856 ถึง 0.943 ซึ่งสูงกว่าค่ามาตรฐาน 0.07 แสดงว่าความเหมาะสมของเครื่องมือ อันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบปัจจัยที่ศึกษาตามกรอบแนวคิดค่ะ จะเห็นได้ว่าการจัดการความร่วมมือกับลูกค้าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.467 อยู่ในระดับปานกลางค่ะ การปรับแต่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะสมกับลูกค้า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.111 ค่ะ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะกับลูกค้า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.951 ค่ะ ความพึงพอใจทางด้านกายภาพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.978 ค่ะ ความพึงพอใจทางด้านอารมณ์ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.134 ค่ะ คุณค่าตรา Swensen's ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.195 ค่ะ ผลการวิจัยนะคะ วัตถุประสงค์ที่ 1 ประกอบไปด้วยการวิเคราะห์ปัจจัยเชิงยืนยัน ในการแบ่งตัวแปรในแต่ละคอนทรัคและการปรับตัวเพื่อให้เหมาะสม ผลวิเคราะห์ปัจจัยเชิงยืนยัน ปรากฏผลดังนี้ค่ะ จัดว่าความเหมาะสมของตัวแบบในการแบ่งปัจจัยอยู่ในระดับพอใช้ โดยทุกตัวแปรในแต่ละปัจจัยมีค่าน้ำหนักในระดับในสำคัญค่ะ วัตถุประสงค์ที่ 2 นะคะ ผลการวิเคราะห์จากตารางที่ 2 พบว่าการปรับแต่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะกับลูกค้ามีคะแนนสูงสุด รองลงมานะคะ คือการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะกับลูกค้า โดยปัจจัยขั้นกลางระหว่างความพึงพอใจด้านอารมณ์ มีคะแนนสูงกว่ารวมคะแนนทั้งหมดเกาะกลุ่มมากกว่าปัจจัยความพึงพอใจทางด้านกายภาพ จากตารางเปรียบเทียบในแต่ละปัจจัยในภาพรวมทุกปัจจัยมีค่า CV ประมาณ 20 หรือต่ำกว่า เว้นแต่ปัจจัยการจัดการความร่วมมือกับลูกค้าที่กลุ่มตัวอย่างมีความคิดเห็นไม่ไปในทางเดียวกันสูงมาก อภิปรายผลค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์การตลาดที่ปรับแต่งตามลูกค้าในจำนวนมาก มีทั้งหมด 3 รูปแบบข้างต้นที่ได้พูดไปแล้วต้นคลิปนะคะ คือ 1. การจัดการความร่วมมือกับลูกค้า 2. การปรับแต่งผลิตภัณฑ์ 3. การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับลูกค้า พบว่าระดับคะแนนที่กลุ่มตัวอย่างให้กับ Swensen's ประเด็นการจัดการความร่วมมือกับลูกค้ามีค่าต่ำที่สุดค่ะ พบว่ากิจกรรมในการจัดการเรื่องการจัดการความร่วมมือกับลูกค้า ซึ่งต้องเน้นการสื่อสารกับลูกค้าเพื่อเสาะหาความต้องการออกมา เพื่อนำมาสร้างสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการ ยังอยู่ในระดับน้อยมาก โดยกิจกรรมส่วนใหญ่มักเน้นไปทางส่งเสริมการขายมากกว่าค่ะ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะการจัดการความร่วมมือกับลูกค้าตามแนวทางของเบธ คอปปิงเจอร์ คริส พูล ไซมอน เบลลี่ ประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนคือ 1. การธุรกรรมที่มีประสิทธิภาพ 2. ความร่วมมือในการทำธุรกรรม 3. ความร่วมมือในระยะที่เปลี่ยนผ่าน ขั้นตอนนี้นะคะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือระหว่างหน่วยงานภายในองค์กรและลูกค้า 4. ความร่วมมือแบบวิภาคี 5. ความร่วมมือแบบพหุภาคี เห็นได้ว่าทั้ง 5 ตอนนี้นะคะ ค่อนข้างต้องใช้การลงทุนที่สูง ซึ่งปรากฏการณ์จริง Swensen's ก็ยังมีข้อจำกัดในการจัดการเรื่องนี้อยู่อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ข้อเสนอแนะค่ะ การวิจัยในอนาคตสำหรับสิ่งที่เรียกว่าความปกติใหม่หรือที่ทุกคนพูดกันว่า New Normal ค่ะ ที่อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมการใช้ชีวิตผู้คนในสังคม ที่คุ้นเคยกับชีวิตประจำวันในรูปแบบใหม่ New Normal การใช้เทคโนโลยีในด้านธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม ทั้งในวันนี้และวันหลังโควิด-19 สิ้นสุดลงธุรกิจจะต้องมีการปรับใหม่ตามวิถีชีวิตแบบ New Normal นะคะ นอกจากนี้ผู้บริโภคก็ยังเริ่มจัดการกับความเสี่ยงด้วยการลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็น สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ สิ่งที่ไม่จำเป็นก็คือไอศกรีมค่ะ ที่ทราบกันอยู่แล้วว่าไม่ได้จำเป็นต่อในการชีวิตประจำวันเหมือนอาหาร นั่นหมายความว่ากลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสมกับสภาพที่เรียกว่า work from home study from home ควรจะเป็นการปรับแต่งสินค้าโดยออกแบบให้เหมาะกับการที่บริโภคที่บ้านกับครอบครัว นอกจากนี้นะคะ บริษัท ประกอบธุรกิจ Swensen's สามารถนำผลการวิจัยครั้งนี้ที่พบว่าการปรับแต่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะกับลูกค้ามีอิทธิพลเชิงบวกต่อความพอใจในด้านอารมณ์ ไปใช้ในการวางแผนธุรกิจเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ตรงต่อความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ อ้างอิงค่ะ จัดทำโดยนางสาวลัคนา พงศ์สุวากร รหัสนักศึกษา 63123322070 วิชากลยุทธ์การบริหารตราผลิตภัณฑ์ อาจารย์ผู้สอน อาจารย์ดร.ดุษฎี นิลดำ ขอขอบคุณค่ะ